ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่ Khaopun Story นะครับก็มาถ่ายคลิปประจำเดือน ธันวานะธันวาแต่อาจจะ ลงหลัง นิดหน่อยบวกลบนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านเนยหอม168ครับราคาตัวนี้20 นิ้ว 6,000 นะ ตัวนี้นะครับ นี่ยังมีโปร12 เดือน 12 อยู่นะ คันนี้พิเศษหน่อย เหลืออยู่ 3,900 3,900 เฟียสนะครับ ตัวนี้มินิ หาราคาไม่เจอ อยากได้ตัวไหน capture หน้าจอแล้วก็ ส่งไลน์มาที่เนยหอม168แล้วกันนะครับ เทิร์น มีหลายคันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้จักรยานก็ลงมาเรื่อยๆนะครับเก่าไปใหม่มาของก็มาเรื่อยๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่นี่ก็จะเน้นจักรยานรถพับ20 นิ้วนะครับ มีหลายแบบหลายแบรนด์ดาฮอน นะครับดาฮอนฮิส อะไรเนี่ยดาฮอนตัวเริ่มต้นนะอีโค ก็จะมีหลากหลายสีนะครับขึ้นอยู่กับว่าความชอบนะครับตัวเริ่มต้นไปถึงตัวที่แบบว่า นิยมแล้วก็เป็นตัว speed นะครับ อันนี้ แล้วพามาดูแบบคร่าวๆนะครับชอบตัวไหน capture หน้าจอแล้วก็ทักไลน์มาที่เนยหอม168แล้วก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเปิดทุกวันนะ ไม่มีวันหยุดนะครับ ดาวฮอนอันนี้เมโทรนะ เมโทรก็จะขยับเข้ามาหน่อย เมโทรมีสีขาวสีเขียว สีเขียวสีเขียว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 นะ มีแล้วก็ ตัวต่อมาก็จะเป็นซับอันนี้ผมพาดูแถวนี้เลย ซับ D6 ซับ6 speed แล้วตัวต่อมาก็จะเป็นดาฮอนนะครับดาฮอนรูทเล็ก สีแดงสีน้ำเงินสีเขียว สี ปีกบังคับนะ ตัวนี้ดาฮอนแล้วก็จะมาตัวใหม่หน่อยก็จะเป็นรูท ตัวหนังสือใหญ่สีเหลืองสีน้ำเงินสี แดงนะครับ นี่ขยับมาก็จะเป็น บอร์ดวอล์ก โคโมนะครับ โคโม ที่บ้านมีจักรยานคันไหนบ้างทิป ใช้ตัวไหนอยู่
นี่ครับ
ทำไมถึงใช้ตัวนี้
Boardwalk แต่ไม่ใช่ตัวใหม่อันนี้มันตัวเพจ
เอาถ้าไม่ใหม่ก็ เปลี่ยนดิ
ไม่เปลี่ยนครับพอแล้วครับ
พอแล้วเหรอ
แล้วก็เป็น Speed ก็มี
ไหน Speed ตัวไหน
แต่นี้ถ้าเป็น Speed ก็มันจะ เปลี่ยนย้าย
ทำไมต้องเป็น Speed
เพราะว่าอยากก็สมชื่อ Speed
Speed มันก็เร็ว
มันเร็วจริงๆเร็วจริงๆเร็วกว่าพวก
อ๋อ Boardwalk
Boardwalk เร็วกว่า Route อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่กำลังขาเราเองแหละ
อ๋อ อ๋อ
เออชุดเกียร์ไม่เกี่ยวเลย
ถ้าอยากเร็วมากกว่านี้ทำไงวะ
ก็เปลี่ยน
ใส่มอเตอร์ไฟฟ้า
ก็
<laughs> หรือว่าขี่มอไซค์เร็วกว่าเดิม
ดูล้อก็พอแล้วฮะดูล้อดูล้อ
ฮะ ล้อสองชั้นเนาะ
451ด้วย
ครับราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ รู้ไหม
ก็ ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่แน่ใจถามนาย
เดี๋ยวนี้โปรโมชั่นมันมีไปเรื่อยอ่ะ
เลยหอม มีบวกลบนิดหน่อย แต่ส่วนมากก็จะลดอย่างเดียวนะ
ลดอย่างเดียวก็ลดไง
ซื้อไปแล้วลด ก็จะเป็น Boardwalk นี่เป็นตัวใหม่ตัว ก็เรียกว่าอะไร ตัวที่ได้รับความนิยมที่สุด Boardwalk ป้ายเงิน มี1 2 3 4มี4คันนะรอบนี้ ป้ายเงิน4คัน Boardwalk ชอบคันไหนสุด
สีชมพู
เพราะอะไร
เพราะว่าชอบสี
มันสะดุดตา
ได้
ผมชอบสีนี้
เออ อันนี้มัน ไม่มันออกแบบน่ารักน่ารักไงอันนี้ก็สวย
อ๋อ อันนี้ก็จะแบบ
น่ารักแต่ถอดออกได้ไหมมันหนักหนักอะถอดออกได้ไหม
อ๋อถอดล้อด้วย
เออเหลือข้างเดียวพอ
ข้างเดียวมันจะได้เร็ว
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกอันเนี้ยแค่งงอันเนี้ยไม่เคยเห็น
ก็แค่มัน
ติดตาเหรอ หรือว่าเอาออกแล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้ป่ะ
ครับคิดว่า
เนาะ
แต่ร้อนเนาะ
อ๋อ ร้อนไหม
เอาแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ